จิน สามีหนิงปณิตา เคลื่อนไหวแล้วหลังแซนวิศาพัชแจ้งความหมิ่นประมาท คืบหน้ากรณีแซนวิศาพัชควงทนายความขึ้นโรงพักแจ้งความ จิน จริน สามีหนิงปณิตา ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หลังพบว่าคู่กรณีมีการคอมเมนต์ในข้อความอินสตาแกรมของภรรยาในลักษณะที่ทำให้ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง เรียกร้องค่าเสียหาย 7-8 หลัก เนื่องจากโดนทัวร์มาลง และล่าสุด จิน จริน เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยระบุเอาไว้ว่า ผมและหนิงขอขอบคุณทุกคนที่ติดต่อมาให้กำลังใจ และถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้น สบายมากครับสำหรับพี่ๆนักข่าวที่ติดต่อมา ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดต รบกวนรอทนายตั้มกลับจากฝรั่งเศสแล้วค่อยสอบถามเขาเลยก็ได้ ตอนนี้ผมได้แต่งตั้งทนายตั้มสู้คดีนี้อยู่ครับโดยก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิเช่น เป็นกำลังใจให้คุณหนิงและคุณจินนะคะ ฟาดมันค่ะ เดี๋ยวนี้แลดูปากเก่งมากไม่เหมือนวันแรกๆ แทบจะกลัวดอกพิกุลร่วงออกจากปาก